วันนี้เราจะมารีวิว มาม่า กะหล่ำปีและก็ไข่นะครับ เป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆนะครับ สมัยเราอยู่หอพักเราก็กินประจำ บะหมี่ที่ใช้เป็นยี่ห้อ ไม่บอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่าเรา ทำการตลาดให้ <laughs> ใครอยากกินร้อนๆนะครับ อากาศ เย็นๆแบบนี้ก็ต้องกิน ร้อนๆนะครับ กำลังจะได้ที่นะครับ เราคนให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของเชฟกระทะแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน